มันไม่มีสถานที่แล้วพอ iPad ก็พอ iPad มันเต็ม เรากินเขาจะพายางเอามาอย่างเจดีไส้อันนี้ย่ำไหนก็เอามาอยู่ ได้แล้วล่ะซับนี่ก็เอาโทรศัพท์ก็ต้องอัดละนะเอาไปขาม ไว้คุณนายปู
พอเขา
พอเข่าบ่ได้เอาแจวมาสักพักตัว
บักข้ามน้อย บ่ได้เอามา ถ้าบ่เห็นก็แสดงว่าบ่มีโอ้ยยังหอนๆอยู่เลย
ยืนซูมกันทานม่อนไฟบ่เปิดค่อยเปิดไฟให้พากันหัวหรอกค่ะ
เบิ่งเด้อไปหาแก้วก่อนว่ามีบ่
ตักกันยาวว่าซั่น
มามามากินข้าวยาย อัน แกงแกงกะทิเนื้อนะคะ
แซ่บ
แกงกะทิเนื้อ อัน วุ้นแช่แข็งของแม่ยายหน่อยไปไว้บางข้องเป็นน้ำแข็งเลยไปไว้ระเบียง
เอามาหาอย่างล่ะคะ บักขามนี่แก้วบ่พากันเอามา
อืม
อันไม่แน่หน่อยมีแก้วในตู้ไปคนหาบ่มีมันหมดแล้ว มันมาบ่ได้แม่เอากินบ่ไปหยังเอาซ้ำปลาแยกกันนี่ล่ะกินมีอยู่แก้วแยกกัน
แก้ว
มาแม่ยายเขากินน้ำกันก็ได้นี่
ค่อยได้ได้แล้วค่อยได้แล้ว เตรียมมา
อันบุญกะ
เป็นฝรั่งเถอะยายเอ้ย
บุญก็ห่อมากก็ได้ซ้ำนี่แหละเอา
โอ้ยมามามา
เฝ้ากินเวลาหมดหมดเวลา
ฟัง ฟังกิน
เดี๋ยวเด้อเงือกโทรศัพท์จักหน่อยเลย iPad ก็เต็ม มื้อนี้นักธุรกิจ สามพัน ล้าน อันสิอัพก็อัพบ่อัพก็สิตบหูมึงเด้อ iPad นี่ยับออกก่อน ปล่อยมึงอัพอยู่หั่นล่ะ โอ๊ยจะสิฝากใส่หยังล่ะเธอ
นะมันก็ถอดออกมาเป็นฝาแฝดเนี่ย
แปดคนละฝาพี่น้องเอ้ย พูดเบิ่งฝรั่งหน่อย โอ้จะสิเฮ็ดหยังก่อนอึ
อุ้ยต้องปวดเหนียวเลย <laughs> หิวเขา
เทื่อละยัง ปวดเหี่ยวก็สร้างกินเขาวก่อนเดี๋ยวสิบ่มีแห้งย่างข้างนอกมันหนาว
นั่น สองคำแขนละ
ไงกันแล้ว
กินกาแฟ
ผมเราเป็นแม่ฝรั่ง
อืม
โอ้ยบ่แล้วหรอก
กาแฟ
บ่แล้วน้ำปลาไม่ไงกันแล้ววะ มีเด้อค่ะโกดัง บักขามหน่อยก็เอามาบัดเพิ่นบ่เอาบักพริกมา บ้านเพิ่นจะได้กิน
แฟอยู่
น้ำปลาหักเขาจังน้อยนั่ง แต่ว่ามันจางคือปากเอ้ยตาย
อ๋อปูแขน
กินฟ้าเลย
บ่ ซิมตอนร้อนๆมันก็สิได้รสชาติพอดีแล้วต้องทามันอีกคืนหนึ่งก่อนน่ะ
ไอ้พริกบอกแกง
เบียร์มันซิ่งอีหลีเด้อคนมัน
ตัวมันจืดแน่แน่แน่ แน่แน่แน่ เริ่มจะได้ขายแยกกันทิม เริ่มแล้ว
หัวว่าเฮาสิกินกาแฟอยู่เอามาแม่อัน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 
มันบ่มี iPad มื้อนี้แต่โทรศัพท์บัด เป็นภาระพากันเปิดบ่ละเสียงหั่นล่ะ
สั่งคน
ขอประมั่นใจแล้วกันพี่น้องขอเบิ่งกัน คันว่าเปิดเสียงบอกอยู่แบบแบบนี้แหละ มันนี่เป็นยากๆยุ่งๆจ้ะลงหน้าลงหลัง มา แกงเนื้อปักไต
เอาซ้อนนะ
สาวไตเฮ็ดสู้กิน เฮ็ดหยัง
ส่งกัน อีเมลไปหาเด็กตู่โรงเรียนที่ผู้คนหาว่านามสกุลเธอหยังเอาชื่อเธอ ชื่อเด็ก
โอ้ยก็สิจะเป็นเอานามสกุลมาตอบข้อสอบอันคักอันบทเรียนปานนั้น
แล้วก็จำนวน personal นำเพราะว่ามันมันบ่น่าสิแม่นดอกเก้าคน
ของเอ้ยร้อยหกสิบแปดคน
แล้วส่งไปขอรายละเอียดมัน บอกว่า
คู่สิบเจ็ดคน ของโตร้อยเก้าสิบคู่สิหน่อยแท้
กาแฟยังในที่กินเลย
เจ้ากาแฟค่ะ
อย่างใบบักกูดด้วยเหรอที่นี่ ค่าข้อครับ
มื้ออื่นเฮานั่งถ่ายอยู่นี่เพราะไงรถมาจะเฮ็ดแขวกันเฮาจังไปแยกกันไปพร้อมกัน
ไปปัวถ้วยนี้ได้ปูมันบ่เหลือถ้วยแล้วปู
ฮะ
กาแฟกินบ่
บ่บ่กินก่อนเลยจ้ะ
เออ จะเอาใส่น้ำตาลบ่ยายกาแฟจ้า
No no no
เชื่อว่าหมู่บ้านนี่เป็นย่างกูย่างไก่หลายมันหนาวหลายจะสิเบิ่ง กูมานอนอยู่กูมานอนมันบ่ นอนอยู่นี่น่ะตีนนี่ตอดตุบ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 แหมมันเพราะมันมันหนาวอะแหมมันเย็นแล้วมันร้อนมันร้อนแบบตอดตุดตอดอะนะ
ตั้งแต่กูคือว่ากินกาแฟได้อีกคน
หืม
นั่นกาแฟได้อีกถ้วยหนึงเอาบ่
อ่ะจงไว้ก็สั่นทำมันเหลืออยู่นะ
ก็ส่งมาโดนแต่มันจะยกเลยก็เดี๋ยวมันไม่ได้ แบบสามคือเดือนหรือขึ้นกันไปกินยาเลยนะ
ปูเอาน้ำตาลบ่
สั่งแค่บักคำมาเอาใส่รสชาติค่ะมันกาแฟมันอันกัน
ใจ
ขอบคุณค่ะ
มันก็บอกเป็นบ้าแล้วมื้ออื่นไปโบลิ่งยังมาอยู่
มันพฤหัสนะ
เออเนาะ
ช่วงกาแฟเค็มๆนี่พวกนี้นอนบ่หลับกันนะ
โอ้ยสำเนียงยังบ่หลับอยู่ยาย
ฟันเอาเลขมื้ออื่นเด้อเลขออกวันว่า
ซื้อรถสิบเจ็ด ฝันมาเล่นโทรศัพท์กดไปใส่กับบ่หนีเลขสิบเจ็ด
มันแม่นบอกว่าอย่าซื้อนะสิบเจ็ด
เลขได้ดีๆบอกไฟเป้าหมดเด้อ
อัน ผู้ใดอันอันทางเมืองไทยผู้ใดได้ตัวดีมาบอกแม่ปูเนี่ยด้วยค่ะ
อากาศก่อน
แต่ว่าผู้เมืองทางเมืองไทยก็เจ้าก็บอกให้ถามเฮียปับเหมือนได้เหรอ
ศูนย์หนึ่งหอดเก่าเก่าแท่งเลยพี่น้องเอ้ยเขาสิเก่าตัวบ่ถือตัวได้กับตัวหนึ่งละ
อืม ขนาดตัวปานนั้นขายหน้ามาลงรถ
ยังก็ขอบคุณกับสุชาติไว้กลางเมือง
แบบเราเห็ดบ่เผ็ด เพราะว่าปูบอกว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดหลายช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใด
สรุปมันหันออกจากงานบ่หันบ่
อ๋อมื้ออื่นเริ่มเฮ็ดงานใหม่
แม่นอยู่หันเฮ็ดน้ำงานน้ำแข็งมันจักเอาเปรียบ
มันโกง อูเบียอินกงอันอินกงเลื่อนเนาะ
มันมีดอกอูเบอินของเล่นน่ะ
นึกว่าแบบตอนคุยกันครั้งแรกมันไม่ได้ตกลงจังซี่ งานเฮ็ดหยุดมื้อเดียวนึงเนาะเสาร์อาทิตย์เดย์บ่ได้หยุดเนาะแถมบ่ได้อูเบียเฮ็ดเดียวก็เป็นเงินบาท
รับเงินเดือนปกติ แต่ว่าให้เฮ็ดงานหกมื้อบ่เคยมีในกฎหมายของสวีเดน งานพิเศษบ่ให้เฮา
อันนี้เฮ็ดได้ถึงหกมื้อแต่ว่าต้องเป็นพิเศษ หนึ่งเป็นวันอาทิตย์นำอีก
เว้ยลองเบิ่งแล้ววันเสาร์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่โอเบียหมดมื้อเด้อ
วันเสาร์เขาไปเต้นเฮ็ดเขาเมาเขาหักเขาขี่เขาแอกใส่จักผู้ด่าผู้คน ลองเบิ่งแล้วจักขี่กระเทยในพื้น
โอ้
ในเทค
โอ้
ให้เฮาเฮ็ดแล้วมันบ่ให้เงินพิเศษอันเลยเวลาเฮาบ่เฮ็ดบ่ห่างเด้
วันอาทิตย์นี่ วันอาทิตย์นี่คิดเป็นเป็นวันแดงนะคะคันเฮ็ดงานวันอาทิตย์นี่คือว่าได้ได้เงินพิเศษหมดมื้อเลยนะ
มันบ่แดงให้แล้ว
วันเสาร์นี่เขาจะมีเริ่มนับจากช่วงใดเป็นช่วงใดแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะนับจากหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มมันมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอัตราอัตราไป
เบิ่งแล้ว อันหมอการมันคือแม่อยู่เนาะยามหน้าก้มลงเนาะ
ปั๊บบ่
ไอ้เพชรมันก็มีมุมคือแม่อยู่
คันคันก้มหน้าลงว่าคันเงยหน้าขึ้นคืออั่นเพิ่นใหญ่นั่นคือเฮียใหญ่
แล้วอีเพชรมันเป็นไฟมอยมันเป็นบ่มีแห้งชั่วโมงเลย
กูสิจะพาไปไม่ใช่บุญงานไปหาหมอ ดีๆอยู่
ต้องเอามันไปตอนให้มันเรียบร้อย
แซ่บ
ตอนไปมันจะออกแต๋วแตกที่เรียนกระเทยเจ้าอีกอะ
แต่พอตอนมันกระแตวอยู่ลูกมึงอะน่ะมึงสิไปว่าหยังมันสิ
มันบ่แต๋วออกกันนะมันยังเถียงอ้ายมันอยู่ว่ามันเป็นผู้หญิงมันยังเล่นโหดอยู่
ค่ะ ค่ะเบิ้ง อืมพ่อ
ยังน้องงามคนงามมันออกก็น้อย
แต่ว่าตอนมากูออกคือลูกเอ๋ยจ้ะ ลูกข่อยก็ย้อนตอนเนี่ย
ลูกอ้วนเป็นตะเบิงก็ลูกจอยแต่มันทำบ่อ้วนบ่หลายมันก็เพราะมันใหญ่เป็นสาวมามันก็ดูแลตัวมันเองเห็นบ่ล่ะ
ออกมาสองโลห้า
ซ้ำนี่มันออกอาการแล้วคันมันสิแต๋ว
อืม
เห็นบ่
คืออ้ายข่อยอะ ราคาเอ้ยข่อยตายก็ย้อนเพิ่งมาหูโต
โอ้ย
อืม
เอ้ยข่อยตายอยู่ออสเตรเลียนี่ตายย้อนผัวขาผัวติดคุกนี่
อืม ผัวฝรั่งเศส
เออ
ออสเตรเลีย
เพิ่งมาหูโตว่าเจ้าของมักผู้ชาย
แม่
บัดแม่ว่า
จนลูกใหญ่จนลูกใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าว
เออเอาค่ากันอยู่ในอันบริษัทเมียเอาเขาไปส่ง
บู บูย
เอาค่ากันในโต๊ะ
แม่
เขาจะบอกว่าเจ้าของมาผู้ชายกับผู้ชายเหมือนกัน
ก็สิขายเนี่ยก็เลิกกันแล้วก็แล้วสิขายเอง
จะแม่ให้เลิกว่าแม่ว่าจะเอากันก็เอามึงสิเลิกก็เลิกมึงบ่เลิกก็แล้วแต่แต่ว่ามึง
บอกความจริง
กูให้มึงไปอยู่คอนโดเลย
อืม
บ่เอากูบ่เลิกแล้วมึงเพราะมึงหาเงินเก่งแต่ว่ากูก็จะเอาผู้ชายคือกัน
แหน ว้าย
บางผู้ชายเนี่ยมันแบบคือจังคนนี่ล่ะคือบ้านเฮาแหละพวกปอกลอกพวกอยากได้เออ
แมงดาอืม
เพราะ
เออแม่งดาก็สิ
สัตว์ชนิดหนึ่งที่ชอบเกาะแม่ยิ่ง
ให้เขามาเอาเงินน้ำเมียเขาว่าสิผิดกันจังได๋แล้วเฮาบ่ได้อยู่นำเนาะ
อืม มีตัวสู้
หน้ามืดตามัวตาขาเมียขาผัวย้อนคน
มาว่าหยัง
คือขาวมือ
บ่เห็นบ่อีอั่นดาราหั่น
ป๊าด
อยู่นั่นตอนนั้นได้ผัวได้ลูกแล้ว บัดป่านนี้ก็ยังมาแต่งงานกับทอม
อืม
ยังสามใบเท้านะดาราหั่น
เออ
สิได้ผัวอยู่ผัวดาราคือกันแล้วก็เลิกกันผัวอยู่แถวสระบุรีตะกี้
มนฤดี
ว่ามาสามใบเท้ามันจะมี
สามใบเถา
นวรัตน์สุพรรษาแล้วก็บ่แม่นอัมพาอัมพาอัมพา
สุพรรษา อัมพาภูจิต
เอออำผ้าอำผ้า
เห็นบ่อัมพาหั่น
อืม
เรามีผัวแล้วบัดเราก็ยังมาเจอรักแท้เป็นทอมเห็นบ่มันจะเอาหยังแน่กับชีวิต
เออก็ยังว่าเป็นเมียเทียรีอะเด้ก็ยัง เลิกกับเทียรีแล้วก็ยังได้มีอั่นได้แต่งงานเนี่ยไปแต่งงานอยู่อั่นนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียเนี่ย
อืมเป็นหยังคันมันเป็นมันรออยู่ดอกมันงามอยู่
เป็นหยังก็เป็นรถ มันจะบ่เป็นภัยสังคม
เออ
ปูบ่ฮิลูกปูว่าแต่มันบ่เป็นปัญหาสังคม
อืม
เอาตัวเองรอดดูแลเจ้าของได้
บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวแล้วสิฆ่าพ่อตายแล้ว
แค่นั้นก็พอ
พอใส่ละโทรศัพท์พัดลมทีวีตู้เย็นมึงสิอับก็อับบ่อับกูตบมึงเด้อนี่ ไปแล้วเออว่ามันสิบ่ไปแห่งเวลาหน่อย ไปไปไปเฝ้าไปลูกหลานที่แม่อับแห้ง ทำแต่งก่อนเท่าไหร่
แต่ว่ามันไอ้พุ่มคือกันสมัยก่อนลิปสติกไอ้ไม้บ่เห็นบ่ยังสากยังอยู่หน้าบ้านหน้าห้องน้อยอยู่เด้ ลิปสติกไอ้ไม้มันเอามาละเลงทาหน้ามัน
โอ้ห่อนได้เผ็ด
เสื้อผ้าแม่น่ะ
จะค้ำบ่นี่
อืม
ยามอยากนอนจังซั่นน่ะแม่เป็นยามอยากนอนยาย
อยากนอนใส่บ่ายโมงก็แตกไผแตกมันกูเอาเมื่อบานไปตำแก้วไม่สู้กินไม่ซะนะสิไปเฮ็ดน้ำพริกบัน
อืม
มะขามสดมาให้กินจัง
คืออยู่
กินพร้อมกันกินพร้อมกัน เขาบ่ลื่นกันสองคำ
กูเฮ็ดซากกันกูก็ของบ่ได้กินหยังล่ะ
เออบ่ได้เข้าห้องน้ำเด้ขึ้นซ่าอยู่หั่น
เออขี่ก็บ่ได้ขี่ละงานนี่กินแล้วก็ได้
เออฟ้าวเฮ็ดให้มันเร็วคือมีเนาะ กาแฟพร้อมเราสิออกไปย่างมื้อนี้
อ้า ห่อนแห้งเอาลงบ่ได้ วุ่นกินให้ย่ายยุ่นวุ่นวุ่นเย็นเย็นนะ
เออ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 นี่ล่ะคือ
กินเนี่ยข้อยก็สิกินคือกันละข่อยห่อนปากคือกัน
เอาอันล้างน้ำของเรามาเทใส่นี่ได้ไหม
สิเทหยังก็ไปทั้งถุงตัว เอาเมื่อบ้านมันไปโลดตัวเนาะของเกยก็เหลืออยู่ เออไปสิแบ่งเครื่องนะเออกินบ่เบิดดอก
บ่หมดเลยเขาแบบพี่
นั่ง
มันเป็นกินของหวาน
กันเครื่องกันเนาะ เออบ่ค่อยมักปานใดดอก เอาไง
บ่มีผู้ตบท้ายด้วยมักกะเนาะ
บัวจ้ะของหวานนั่น ยกเว้นทองหยิบฝอยทองทองหยอดได้ที่ปู่บ่กินนอกนั้นกินหมด แม่ข้างรถ ครับ
ตอนกินว่าเผ็ดว่าตอนเช้ากินแล้วคือเผ็ดค่ะ
อ๋อ
มันห่อน
มันคือได้เที่ยละ
นะเอาไปเป็นแท่นก็ เดิมติดอยู่
เราบูได้กินยากเลยอ่ะ
จะลืมเนาะ ไปไว้มันเย็นมันจะนอนรับ ลืมไปเอาเขามาตอนตีสามตีเออตีห้าไปเขาห้องน้ำ
กินอยู่น้ำตาไปเนาะ
ทุกอย่างก็บ่เหลือไม่เสือก็บ่ยั่งกับทีมเขา
จะมองจังย่ำเหมือนยาย
สี่สิบนาที
อันกับสามัคคีกันได้เป็นหยัง แล่นออกจากกันอยู่
สิบนาทีสิบนาทีตั้งอยู่
อืม พอดีอะเขาทางไอ้ปั๊บ
เปื่อยบ่เห็ดหวานแห้ง
อืมบ่มากหวาน
ตำนี่กำลังกินแซ่บ
พอดี
ทำนี่ก็ดีแล้ว หวานแห้ง
บ่มากของหวานเสียวปั๊บ
สิบ่ได้ถือแก้วยางน้ำก้นคู่บ่เนาะบัดพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่ล่ะไปอัพคลิปให้เจ้าก่อนก่อนสิออกไปข้างนอกนะคะจะได้จะได้แท้นะคะจุ๊บจุ๊บ ทั้งกินทั้งเปล่าทั้งกินทั้งแรงเมืองมนุษย์พี่น้องเอ้ย ธุรกิจ ธุรกิจสามพันล้าน
โอ้ย สอนเดี๋ยวคือสิบ่คือบ่แล้วมือล่ะ
อัพบ่แล้วสิทิ้งมันไว้หีได้คอม หันว่าตัวหันว่าตัวหันว่าตัวเก่งลบคลิปออก
ลบคลิปมันไม่ได้อัพแล้ว
เออ คลิปยังบ่ได้รับซ้ำ เสนอหนังหนา
เป็นคือกันกูกับเป็นคือกัน
โอ้ย เดี๋ยวละบ้าแท้เนาะบ้านี่ มันมันพ่อพ่อปัวหรือบ่พ่อปัวละยาย ลบปุ๊บโหลดนะอย่างข้อมูลเต็ม โอ้ยปวง ปวงไงปวงหลวง กินข้าว เที่ยง แบบ ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่
โอ้บ่ไหวเด้อ
กาแฟว่าได้กินอยู่ย่ายก็เก็บไปเอาไปถือคอนพอดีป้องพอดี
คลิปนี้ยาวแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ